ขายไป ทำไป
แม่นแล้ว
ถ้าเหรอจริงเหรอ
เฮ็ดเองขายเอง
โอ้เห
เจ้านี่ก็เก่งหลายอย่างเนาะ
มือนกับเขาห่อนะห่อ
แม่นจ้ะ
อืม
ให้มันมิด
แม่นแล้วก็มาคลุก ผง ช็อกโกแลตอีกทีหนึ่ง
อ๋อช็อกโกแลต อ๋อเสร็จแล้วเหรอ
แม่น
เฮ้ยทำไมเสร็จเร็วอ่ะ
นี่เลย เร็ว
<laughs> เฮ้ยแป๊บเดียวทำเรียบร้อยเลย
ๆมันมี อันไส้ที่เราเฮ็ดมาแล้วแล้วก็แป้งที่เราเฮ็ดมาแล้วอะนะ
อ๋อ เตรียมมาแล้วพร้อมมาแล้วมันก็เลยแบบแป๊บเดียวเสร็จเลยเนาะ นี่เขาเรียกว่าไดฟุกุ
น้องก็เสร็จเร็ว
แม่นเลย
อ๋อไดฟุกุ รสสตรอเบอรี่เอ้ย ไส้สตรอเบอรี่เนาะ
ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ แม่น
แล้วก็หน้าคือแตกต่างกันไปแต่ว่าเป็นไส้สตรอเบอรี่เลย
แม่นสตรอเบอรี่คือตัวนี้ชาเขียวสตรอเบอรี่
อ่า อ่า แบบนี้แบบนี้แบบนี้นี่
ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ถั่วดำถั่วแดงสตรอเบอรี่
อ่าโอ้
นี่นะเป็น
น่ากิน
มีสตรอเบอรี่จะเป็นไส้ล้วนเลยคือชาเขียวช็อกโกแลตสตรอเบอรี่บลูเบอรี่
อ่า
ถั่วเหลืองถั่วแดง
อ่า
มันม่วงเผือกใบเตย
ครับ อ่ะลองชิมไหมลองชิมนะแล้วลองชิมหน่อยดิ
เอาเนี่ย
ลองชิมลองชิมลองชิม เอาสตรอเบอรี่เอาอะไรดีอ่ะอันนี้ถูกหน่อย
กิน show off สาวต้องกินแพงสุด
<laughs> จริงจอแพงสุดเลยแพงสุด15,000
เอา15,000เนี่ยก็กิน15,000ไปเลย
15,000 15,000 15,000
เอ๊ะทำไมมันถึงแพงกว่ากันอ่ะ
ถั่วดำ
ถั่วดำ
ถั่วดำสตรอเบอรี่ปาดบ่
ถั่วดำเหรอไหนดูดิ
แม่น
อ๋อแบบนี้อ่ะคนละครึ่งใช่ใช่
กินเลยกินเลยพี่กินเลย
อุ้ย
ผมกินเบียร์อยู่
สตรอเบอรี่เขาจะใหญ่ๆแบบนี้เลย
อ๋อมาดูมาโชว์โอ้ โอ้
เฮ้ยสวยนะสวยนะ
ได้อยู่สวยสวยสวย
สวยเหมือนแม่ค้าเลยอ่ะ
เนี่ย นี่
เดี๋ยว
ติดเซ็นไว้ได้ป่ะ เซ็นไว้ได้เซ็น้ได้ไหมค้าใจดีด้วยเซ็นได้
ได เป็นได้
เออดีมากเลยอ่ะผ่อน2 งวดได้ไหมอ่ะ
งวดหนึ่งจ้า
<laughs> งวดหนึ่งซะโอเคขอบคุณที่ติดตามชมนะครับไดฟุกุร้าน ไดฟุกุ
ร้านอะไรชื่อร้านอะไรนะ
ตลาดสีหอม
ไดฟูตลาดสีหอมเซเว่นไดฟู
เออ
เจ๊อะไรนะ
เซเว่น
เจเหวิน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 
เจเวิร์นเจเวิร์น น้องก็เรียกเจเวิร์นแล้วเจ้าชื่อหยังอ่ะ
นี่
ชื่อขาว
เออ
น้องขาวโดยน้องขาวเออโอเคเลย
น้องขาว น้องขาวเป็นผู้